หันมา คืนแล้ว แค่ยืมไปตากผ้า คืนแล้วครับ หันมาครับหันมา ครับไม่งอนแม่ครับ ก็หนูอะขนหนูติดอะแม่ก็ไปทำความสะอาดไงยังดูทำสายตา โกรธอะไรมากมายมันยังไม่ทันแห้งดีเลยน่ะ ก็เก็บขนออกมั่งดิลูกเอ้ย ไหนหันมาหันมาคุยกันดีๆไม่เอาไม่เอา คุยกันดีๆไม่โกรธหมูหยองก็ไม่กินเหรอวันเนี้ยไม่กินอะไรสักอย่างเลย
กิน มันกินไปครึ่งแล้ว
โกรธแม่ขนาดนี้เลยเหรอหน้าก็ไม่หันเหรอหันมาลูก เนาะ
ของของมัน
หันมา ดูสายตา แค่ทำความสะอาดลูก เอาดมดมดมมีอะไรเปลี่ยนไปไหมไม่มีลือก็ไม่ได้ลือ เห็นไหมน่ะขนมันติดเยอะตั้งหากแม่ก็ทำความสะอาดให้ไงปีหนูอ่ะเนี่ยผ้าห่มก็อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะผ้าห่มหนูเนี่ยอ่ะ
ใจแม่หรอก
คืนแล้ว
ได้ยินเสียงข้างนอก
คืนแล้วคืนแล้ว
อ่ะ
แม่ง้อแล้วดีกับแม่นะดีกันแล้วจับมือจับมือจับมือลูกดีกันแล้วดีกันครับ หันมาหันมาดีกันดีกันแล้ว หันมาลูกไม่หัน <laughs> ยังไงก็ไม่หันหนูเขาไม่ยอม <laughs> ดีกันครับเร็ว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 หันหน่อยนะนะนะดีกันเร็วเร็วดีกันเอ้ยนั่นแน่หันละหันละเอ้ยกัดมือแม่กัดมือแม่เอ้ยห้ามจับเปด้วยนุห้ามแม่จับเปโอ้ไม่ได้ไม่ได้ หวงขนาด ไปแล้วลูกระวังน้อง